พระธรรม1ซามูเอลเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกษัตริย์การเชื่อฟังและน้ำพระทัยของพระเจ้าเริ่มจากเรื่องราวของซามูเอลชายผู้อุทิศตัวเพื่อรับใช้พระเจ้าตั้งแต่อายุยังน้อยชีวิตของเขาเป็นตัวอย่างของการอุทิศตัวและมุ่งมั่นในการรับใช้พระเจ้าคนอิสราเอลเรียกร้องให้มีกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ของพวกเขาแม้ว่าซามูเอลจะเตือนพวกเขาแต่เขาก็ยังต้องการอยู่ดีซาอูลจึงได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์องค์แรกแต่พระองค์ไม่เชื่อฟังพระเจ้าต่อมาดาวิดคนเลี้ยงแกะได้รับการเจิมให้เป็นกษัตริย์ในอนาคตและดาวิดได้แสดงความเชื่อความกล้าหาญและความไว้วางใจในพระเจ้าพระเจ้าได้สำแดงฤทธานุภาพผ่านเขาโดยการทำให้เขามีชัยชนะเหนือโกไลแอททหารร่างยักษ์ของคนฟิลิสเตียเมื่อซาอูลอิจฉาดาวิดมากขึ้นดาวิดยังคงแน่วแน่และซื่อสัตย์โดยการแสวงหาที่หลบภัยในพระเจ้าในช่วงเวลาที่ถูกตามฆ่าพระธรรมเล่มนี้จบลงด้วยการสิ้นพระชนอย่างน่าสลดของซาอูลและเริ่มต้นการขึ้นครองราชย์ของดาวิดในฐานะกษัตริย์พระธรรม1ซามูเอลสอนเราถึงพระประสงค์ของพระเจ้าและผลของการเชื่อฟังและการไม่เชื่อฟังเราเรียนรู้จากการตกต่ำของซาอูลว่าพระเจ้าทรงปรารถนาการเชื่อฟังและความถ่อมใจในชีวิตของเราขอให้เราเต็มใจยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าและแสวงหาการทรงนำของพระองค์ในทุกสิ่งที่เรากระทำความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้าของดาวิดเป็นแรงบันดาลใจให้เราเผชิญหน้ากับยักษ์แห่งปัญหาในชีวิตของเราด้วยความกล้าหาญเราควรพึ่งพากำลังจากพระเจ้ามากกว่ากำลังของเราเองขอให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของซาอูลและความซื่อสัตย์ของดาวิดขอให้เราพยายามมีหัวใจเหมือนกับดาวิดมีหัวใจที่แสวงหาพระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังและไว้วางใจพระองค์ติดตามพระองค์ด้วยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ขอพระเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์ของเราทั้งหลายอวยพระพรคุณครับ